สวัสดีครับ ชาวแซดแปดแปดทุกทุกท่านเออขาดไปแปดเนาะแปดแปดแปดเออครบเลยนะ ครบสามแปดแล้วนะ วันนี้ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ทุกทุกคน อยากจะฟังไหม ใครอยากจะฟังยกมือขึ้น คุณอยากจะฟังไหม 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 ตอบ อยากฟังโอเค วันนี้ก็ เป็นโอกาสดี ที่ผม จะมาพูดเรื่องส่วนตัวของผมให้ฟัง เรื่องของผมมีอยู่ว่า ก่อนหน้าเมื่อ ปีหกสาม ประมาณปลายปี ผมได้รับข่าวจากหมอหมอบอกว่า ผมจะต้องผ่าตัด หัวใจ เพราะหัวใจของผมมีเส้นเลือดตีบตันสามเส้น คนอื่นๆที่ผมรู้ เขามีเส้นเลือดตีบตันเพียงเส้นเดียวเขาก็จะตายแล้ว แต่ผม สามเส้น เมื่อผมรู้ว่า ผมจะต้องถูกขึ้นเขียง ผ่าตัดเนาะ ขึ้นเขียงหรือผ่าตัดเนาะเออผมเข้าใจผิดไหมไม่ผิดนะโอเค แล้วทีนี้ เมื่อผมรู้ว่าผมจะต้องผ่าตัด ผมก็ซื้อยาทางทีวี หาสมุนไพร มากิน ตั้งแต่ปี หกสามปลายปีกินเรื่อยมา กินก็คือ ทั้งยาโรงพยาบาลด้วยก็ กินก็อยู่ในสภาพแบบนั้น เรื่อยมาจนถึงปีหกสี่ปีหกสี่เดือนเมษาหมอนัดขึ้นเขียง พอดีโควิดระบาด ในช่วงโควิดโควิดระบาดปุ๊บโรงพยาบาลงด ผมรู้แล้วตั้งแต่ปีหกสามแล้วว่าผมจะต้องขึ้นเขียง ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ เออ รักษาก็ไม่หาย กินยามาตลอดก็ไม่หาย ซื้อสมุนไพรทางทีวีก็ไม่หายโรงพยาบาลยาที่ให้มาก็ไม่หาย ก็ จะทำไงดี มีคนคนหนึ่ง คือป๋าโอภาสวันนี้ก็มาด้วย ป๋าโอภาสลุกขึ้นยืน บุคคลคนนี้ชวนผมมากินกาแฟ กาแฟที่บ้านผมมีกิน เออกาแฟที่บ้านผมมีกินชวนผมมากินทำไม เออทำไมต้องชวนผมมา ชวนผมมาที่สระแก้ว ชวนผมมากินกาแฟคุณ น้องล่า
จากจัด
น้องล่าลองคิดดูสิ ชวนผมมากินสระแก้วอ่ะ
อยู่ที่จันทร์
เออ ชวนผมมากินกาแฟแก้วเดียวมาที่สระแก้ว ถ้าเป็นคนคุณจะมาไหม แต่คนผมเป็นผมมาเพราะอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมไม่รู้ คือเขาชวนผมก็ไม่ได้บอกผม แต่ ที่ผมมาเพราะผมอยู่เฉยๆไม่มีงานทำ ผมเคย ถูกป๋าโอภาสหลอกมาครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อครั้งก่อน หลอกให้ผมไปฟังการประชุมบริษัทหนึ่งเราก็ไม่ต้องเอ่ยถึงนะนะ หลอกผมมาคนนึงนะคนสองชวนผมมากินกาแฟ <coughs> ผมก็รู้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นแค่แบบนะเออไม่รู้ เอาละทีนี้ก็จะต่อต่อเรื่องการเจ็บป่วย หลังจากที่ผมรู้แล้วผมหาสมุนไพรมากินแล้ว ผมรู้จักแค่แปดแปดวันที่ยี่สิบมีนาคม วันนั้น ผมก็ฟังผม สนใจอยู่สามสามข้อ ข้อที่หนึ่ง คือมะเร็งข้อที่สอง คือ เบาหวาน ข้อที่สามคือ คนติดเตียงคืออัมพาตสิบปีลุกขึ้นมาได้ สามข้อนี้ที่ ทำให้ผมคิดคิดมากๆเออตัวกูเป็นโรคหัวใจไอ้งาดำเนี่ยมันจะรักษากูได้หรือเปล่าเนี่ย คิดอยู่ในใจเนาะ เออคิดอยู่ในใจก็ไม่พูดอะไรกับใคร พอ หลังจากเลิกประชุม ที่สระแก้วนะ ก็มีการเรียกขึ้นมารับรางวัล บังเอิญเนาะเหตุบังเอิญ ผมได้รับงาดำไปหนึ่งแผงเออ
ของฟรีของฟรี
ผมได้รับงาดำไปหนึ่งแผงวันนั้น ก็ออกจาก ที่ประชุมไปที่รถเตรียมตัวกลับบ้าน พอเตรียมตัวจะกลับบ้าน ผมก็ยังถืองาดำอยู่เนาะ ก็คุยกันในคนที่รู้จักกัน ผมก็พูดลอยๆว่างาดำผมจะรักษาโรคหัวใจได้เปล่าเนาะ พอดีในช่วงนั้นนะนะ คุณสายพิน คุณสายพินเขาอยู่ใกล้ๆผม เขาบอกว่า โรคหัวใจเป็นโรคจิ๊บจ้อย เรื่องจิ๊บจ้อยโรคหัวใจเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนี่งาดำนี่แหละ เออ เขาพูดให้ฟังคุณสายพินกรุณาลุกลุกขึ้นยืน เออนี่แหละคือคนที่บอกผม บอกว่า โรคหัวใจเป็นเรื่องจิ๊บจ้อย จะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีก็โรงพยาบาลก็รักษาไม่หายสมุนไพรต่างๆก็รักษาไม่หายแล้วคุณสายพินมาบอกว่าเป็นเรื่องจิ๊บจ้อย แล้วทำทำอย่างนี้ด้วย เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยโรคหัวใจ ก็ผมเนี่ย อายุตั้งหกสิบกว่าปีแล้วจะไปเชื่อคนง่ายเป็นนั่นบ่ เออ ก็มาคิดอีกทีในระหว่างเดินทางกลับ กลับจันทบุรีเนาะ คิด สองคนกับป๋าโอภาสเนาะมากันสองคน ก็คิด ผมก็คิดนั่งคิดตลอดทาง เออกูไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่หว่า กินมาทุกอย่างก็ไม่หายก็กูจะกินอีกอย่างจะเป็นไรไปเออตัดสินใจเลยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทโอ้ เลยซื้อซื้อถุงไปทันที ซื้อเย็นนั้น ซื้อในเย็นนั้นเลยนะเออนี่คือเรื่องราวของผมที่จะเล่าก็ขอจบลงเพียงเท่านี้
แล้วแล้วเป็นยังไง
นะครับ
เฮ้ยเริ่มกินเริ่มกิน
เริ่มกินยังไง
เริ่มกินไปยัง
ขอความสงบขอความสงบ
ไอ้ที่ขมวดยังไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ อยากได้เนื้อตรงที่ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังที่กินไปแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบผมกิน งาดำนะนะครับเออผมลืมไปเนาะ
ใช่ใช่
เออผมลืม ผมกินงาดำนะวันแรกวันแรกเนี่ยสายพินคุณสายพินให้กินสองเม็ดแล้วก็พอดีเออบังเอิญผมได้ไปแผงผมก็กิน
อืม
ทีนี้ พอผมสมัครปุ๊บ คุณสายพินก็ส่งไปให้ตามจำนวนครบหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะ
อืม
สองพันห้าร้อยบาท ผมก็เริ่มกินเริ่มกินรีท็อกลำไส้
อืม
กระจัดสารพิษ
อืม
งาดำ ต่อมาก็กินน้ำชากาแฟ
อืม
เวลานี้กินทั้งหมดห้าอย่าง
อืม
หลังจากที่ผมกินได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์คุณสายพินเขาก็ไปเยี่ยมที่บ้านเลยไปที่บ้านผมนะ
ครับ
ไปถึงเขาบอกเอ๊ะทำไมหน้าขาวนั่นแหละ วันนั้นหน้าดำ
อืม
เออ เขาบอกเอ๊ะก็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 ไม่รู้ว่าผมไม่สังเกตตัวเองว่าตัวผมจะหน้าดำหน้าขาวผมไม่ได้เคยสังเกตกระจกผมยังไม่เคยส่อง <laughs> ก็ เขาก็ แล้วทีนี้เขาก็ถามเกี่ยวกับโรคหัวใจ
อืม
ผมก็บอกอาการเจ็บอกมันหายไป
อืม
อาการหายใจติดขัดมันก็หายไป
อืม
มันติดขัดยังไงอะตอนหายใจอะ
อาการติดขัดนะคือผมนอนก่อนที่ยังไม่ได้กินงาดำนะ หายใจติดขัดพอผมนอนนะพอหลับหลับไปเนี่ย มัน หายใจขาดช่วงแบบอันนี้นะเอาทุกคนดูนะ
อืม อืม
อื
มันหายใจไม่ออกหายใจไม่ทันมันจะตาย
ม อืม
อืม
หลังจากผมกินได้เจ็ดวัน คุณสายพินก็และทีมงานก็ไปถามอาการนั่นน่ะ อาการที่เป็นน่ะแล้วมันยังเป็นอยู่ไหมมันก็ไม่เป็นนะ
อื
จนทุกวันนี้จนถึงวันนี้ก็ครบสิบเก้าวันยี่สิบวัน
ม หายไปเลยเหรอครับ
ก็ไม่เป็นเลยนะเวลานี้ผมเหมือนปกติเหมือนไม่ได้เป็นโรคหัวใจ
โอ้
ผมไม่ผ่าแล้วครับ ไม่ต้องผ่าแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจ สวัสดีครับ
ว่าตามมา